มอนิเตอร์แอมเบียนต์พีอาร์นักจัดนอนแอนต์การ์ดเยอะเดลกุฎไลท์ซูมเดนเจอร์เดนที่บายเอฟไอพีบายเอฟไอพีเดพาร์ตออฟสตีนาวทำให้ทีมของเราขาด เอนได้จ่ายค่าปรับเป็นเงิน2,000บาทแล้วลองเอาตัวอย่างประโยคปรกันอีกครั้งนะครับ s He has already paid over 2,000 baht in fine. แปลเป็นไทยว่าเอนได้จ่ายค่าปรับเป็นงปเงิน2,000บาทแล้ว Thank you so much. ขอบคุณ่ <c oughs>